สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Scenario ที่ สาม Antibiotic for Appendicitis an Option for Some นักศึกษาแพทย์ภัทรพลสันติวราคม และนักศึกษาแพทย์พิชยุทธธรรมทวีวุฒิ Gold standard for the treatment of appendicitis is appendectomy ในปี สองพันสิบสอง นะครับ มีคนเสนอว่าคนไข้ที่ appendicitis บางกลุ่มสามารถใช้ antibiotic ในการรักษาแทนที่การผ่าตัด ซึ่งพบว่ามีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ โลโบและทีมเนี่ยได้ศึกษา สี่ งานวิจัยนะครับ มีคนไข้รวมกันทั้งหมด เก้าร้อย คน แบ่งเป็นได้ antibiotic สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน และได้รับการผ่าตัด สี่ร้อยสามสิบ คน พบว่าผลการรักษาของโดยการใช้ antibiotic ที่ หนึ่ง ปีเนี่ยมีผลสำเร็จอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเปรียบเทียบกับการผ่าตัด พบว่าการรักษาโดย antibiotic สามารถลด complication ได้ถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่นับคนไข้ที่จะต้องกลับมาผ่าตัดซ้ำนะครับ และ หนึ่งใน ห้า ของคนไข้ที่ treatment ด้วย antibiotic จะมีอาการกลับมาเป็นซ้ำและจำเป็นต้องได้ admit นอนโรงพยาบาลนะครับ และระยะเวลาในการนอนโรงพยาบาลของทั้งสองกลุ่มนะครับไม่แตกต่างกัน ต่อไปจะเป็น outline ที่จะพูดใน presentation นี้นะครับ อันดับแรกเราจะมาคุยกันถึง evidence นะครับที่ support แล้วก็ไม่ support ในเรื่องของการใช้ antibiotic ในการรักษาคนไข้ appendicitis นะครับ อย่างที่ สอง ก็จะมาตอบคำถามว่าเราสามารถใช้ antibiotic ในการรักษาคนไข้ appendicitis ได้หรือเปล่า และสิ่งสุดท้ายนะครับ ในยุคของ โควิด สิบเก้า pandemic เราจะมาคุยกันว่า โควิด สิบเก้า pandemic เนี่ยกับโควิดวัคซีนเนี่ยมีผลต่อตัวโรคและการรักษา appendicitis อย่างไรนะครับ
อ่ะเรามาดูหลักฐานที่สนับสนุนเรื่องนี้กันนะครับผม paper แรกนะครับเขาก็พูดถึง feasibility acceptance safety แล้วก็ effectiveness ของการรักษาด้วย antibiotic ในผู้ป่วยที่เป็น uncomplicated acute appendicitis นะครับเขาก็บอกว่า appendectomy เนี่ยยังเป็นการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดอยู่ แต่การรักษาด้วย antibiotic เนี่ยก็สามารถเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย แล้วก็ใช้ได้ในผู้ป่วยที่เป็น uncomplicated acute appendicitis นะครับผม แล้วก็ paper ถัดมานะครับเขาก็ดูเรื่องการรักษาด้วย antibiotic ใน appendicitis ในเด็กนะครับผมเขาก็บอกว่า เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ uncomplicated appendicitis ในเด็กเนี่ยสามารถให้การรักษาด้วยยา antibiotic อย่างเดียวได้ แล้วก็จะมี disability days ที่น้อยกว่าด้วยนะครับผม paper นี้นะครับเขาก็เปรียบเทียบเรื่อง appendectomy กับการให้ antibiotic ในผู้ป่วย uncomplicated acute appendicitis นะครับผมเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่า laparoscopic appendectomy เนี่ยจะเป็น gold standard นะครับ แต่ว่าการให้รักษาด้วย antibiotic เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยในเคสส่วนใหญ่นะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยที่เขาติดตามดูเนี่ยก็คือไม่มีอาการไปจนถึง หนึ่ง ปี แล้วก็มีไม่ได้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเรื่อง complication นะครับผม แล้วก็ยังมี outcome ที่ดีกว่าในด้านอาการเจ็บปวดจากการผ่าตัด แล้วก็ไม่ต้องหยุดงานนานเท่าการผ่าตัดนะครับผม Paper ถัดมานะครับเขาก็บอกว่า antibiotic เนี่ยเป็นการรักษาที่ปลอดภัย แล้วก็สามารถใช้ได้ในผู้ป่วย uncomplicated appendicitis ที่กำลังตั้งครรภ์นะครับผม แล้ว paper นี้นะครับเขาก็บอกว่าการให้ amoxiclav หรือก็คือการให้ antibiotic เนี่ยครับผมเป็น non inferior นะครับ to emergency appendectomy ในผู้ป่วย acute appendicitis เลยนะครับผม paper นี้นะครับเขาก็เป็น five year follow up นะครับเป็น cost analysis เรื่องการทำ appendectomy แล้วก็การให้ antibiotic ในการรักษา acute appendicitis นะครับผม ซึ่งเขาก็บอกว่าจากข้อมูลที่ว่าการเกิด recurrence ของ appendicitis มักจะเกิดขึ้นใน หนึ่ง ปีนะครับ เขาก็บอกว่าการติดตาม ห้า ปีเนี่ยก็เลยแสดงให้เห็นว่าการรักษาด้วย antibiotic เนี่ยจะมี overall cost ที่ต่ำกว่าการรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับผมแม้ว่าจะเป็น long term follow up ก็คือเลยระยะเวลาที่มักจะ recurrent ไปแล้ว และ paper นี้นะครับเขาก็ดูในผู้ป่วยเด็กที่มี uncomplicated acute appendicitis นะครับเขาก็บอกว่าเมื่อเรื่อง non operative management หรือการให้ antibiotic เนี่ยก็คือมี less morbidity แล้วก็มีราคาที่ต่ำกว่าด้วยนะครับ ข้อสุด
ครับมาในส่วนถัดไปนะครับ เรื่องของงานวิจัยนะครับที่มีผลคัดค้านกับ statement ที่ผมได้พูดไปในตอนแรกนะครับ อันนี้เป็น CODA Trial นะครับ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างการคนไข้ที่ได้ antibiotic กับการทำ appendectomy ในคนไข้ appendicitis นะครับ ที่ลงใน New England Journal ปี สองพันยี่สิบ ครับ อันนี้ก็เป็น inclusion exclusion criteria นะครับ ก็มีคนเข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง คนนะครับ แบ่งเป็น สอง กลุ่มเท่าๆกัน สิ่งที่ต้องระวังในงานวิจัยนี้อย่างหนึ่งครับ ก็คือคนไข้ในกลุ่มที่ได้ antibiotic นะครับ คนไหนจะนำไปทำ appendectomy เนี่ย ก็คือในงานวิจัยไม่ได้มีโปรโตคอลชัดเจน การตัดสินใจเนี่ยขึ้นอยู่กับแพทย์ผู้ให้การรักษานะครับ มีเพียง recommendation ให้เฉยๆ primary outcome ที่วัดในงานนี้คือเป็นเรื่องของ quality of life นะครับ พบพบว่า สอง กลุ่มไม่แตกต่างกันนะครับ และอันนี้เป็นเรื่องของกลุ่มที่ได้รับการรักษาโดย antibiotic นะครับว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่ต้องกลับมาทำ appendectomy ใน เก้าสิบ วันนะครับ เพราะว่า overall เนี่ยมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้ามอง subgroup ลงไปในกลุ่มของ appendicolith present เนี่ยพบว่าสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าถ้าในกลุ่ม appendicolith absent เนี่ยพบว่าอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากให้ดูใน paper นี้นะครับ จากตอนแรกที่ได้พูดไปในตอนต้นนะครับว่า antibiotic เนี่ยน่าจะช่วยลด complication ได้ต่ำกว่า surgery ใช่ไหมครับ แต่ว่าใน paper เนี่ยให้ผลที่ค้านกันนะครับ พบว่า serious adverse event เนี่ยไม่ต่างกันก็จริงครับ แต่ว่าเรื่องของ National Surgical Quality Improvement Program Defined Complication เนี่ยพบว่าในกลุ่มที่ได้ antibiotic เนี่ยสูงกว่ากลุ่มที่ทำ surgery อย่างมีนัยสำคัญนะครับ พอมองลอง subgroup ลงไปนะครับ ในกลุ่มที่ appendicolith absent เนี่ยพบว่าไม่แตกต่างกัน แต่กลุ่มที่เป็น appendicolith present เนี่ยพบว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในกลุ่มที่ได้รักษาโดย antibiotic นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ surgery นะครับ เราเลยมาตอบคำถามที่ สอง นะครับ Can we use antibiotic alone to treat appendicitis นะครับ การใช้ anti การใช้ antibiotic อย่างเดียวในการรักษาภาวะไส้ติ่งอักเสบคิดว่าสามารถทำได้ แต่อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนในทุกกลุ่มนะครับ กลุ่มที่เหมาะคือ uncomplicated appendicitis without appendicolith from imaging ที่คนไข้ไม่ต้องการผ่าตัดนะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้ outcome แล้วก็ complication เนี่ยไม่ต่างกับคนกลุ่มที่ได้ทำ appendectomy นะครับ แต่ว่าก็ต้อง advise เรื่องโอกาสในการต้องกลับมาทำการผ่าตัดนะครับ ที่ เก้าสิบ วันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อิงจาก CODA Trial ครับ
ท้ายนะครับเราก็มาดูว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลต่อตัวโรคแล้วก็การรักษา appendicitis อย่างไรนะครับผม paper แรกเขาก็บอกว่าการระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยก็คือส่งผลต่อระยะเวลาการวินิจฉัย appendicitis รวมถึงการดำเนินโรคแล้วก็การนอนโรงพยาบาลนะครับผม แล้วก็ยังบอกอีกว่า peritonitis เนี่ยก็คือพบมากขึ้นนะครับผม paper นี้นะครับเขาก็บอกว่ามีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของเคส uncomplicated appendicitis แล้วก็มีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญของ uncomplicated appendicitis นะครับ ซึ่งก็อาจจะบ่งชี้ถึงการที่ผู้ป่วยมาโรงพยาบาลแบบ untimely นะครับ paper นี้นะครับเขาก็บอกว่าในระหว่างการระบาดเนี่ยมีผู้ป่วยมาที่ห้องฉุกเฉินด้วย acute appendicitis น้อยลงนะครับ แล้วคนที่มาเนี่ยก็คือเป็น severe stage ซะเยอะนะครับ Meta analysis อันนี้นะครับเขาก็บอกว่า โควิด สิบเก้า pandemic เนี่ยมี major impact ต่อ incidence แล้วก็ treatment ของ acute appendicitis นะครับผม แล้วเขาก็บอกอีกว่าอาจจะเป็นข้อบ่งชี้ถึงการที่ว่าเราจะเปลี่ยนทิศทางการรักษา acute appendicitis ว่ามองว่าไม่ใช่ progressive disease แล้วก็อาจจะรักษาด้วย antibiotic แทนหรือเปล่านะครับ paper นี้นะครับเขาก็บอกว่าการรักษาผู้ป่วย appendicitis ในสหราชอาณาจักรในช่วงระหว่างการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผม โดยการรักษาด้วย antibiotic เนี่ยก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าในระยะสั้นนะครับผม แล้วก็อาจจะพิจารณาการให้ antibiotic เป็น first line ในช่วงการระบาดหรือเปล่านะครับ paper สุดท้ายนะครับเขาก็บอกว่าในระหว่างช่วงการระบาดเนี่ยมีผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลเป็น late admission เยอะขึ้น ก็เลยทำให้มี complicated case มากขึ้น แล้วก็ทำให้การรักษา appendicitis เนี่ยยากมากขึ้นนะครับผมอ่ะเราก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้